แล้วว่าพี่แอ๊ดได้ประกาศไป ว่าเราจะหยุดการเดินทางนะครับ แต่พอมามองในมุมที่ไปถาม แฟนๆเราทุกคนเนี่ย พี่ลี่ก็ถามอยู่ทุกวันเอาพี่ลี่ถามหน่อยดิ
ใครอยากให้คาราบาวเล่นต่อยกมือขึ้น
โอ้ น้องสาวผมยังยกมือเลยท่านมนัญญา <laughs> ขอบคุณมากครับ มันก็ยัง ก็อยากไป อ่ะพี่นัทว่าไงอ่ะพี่นัทว่าไง พี่น้องครับ วันนี้ไม่ใช่ล้อมวงลานะครับ เรากันไปกันต่อนะครับ คาราบาวยังอยู่ยืนยงกับประเทศไทยของเรานะครับ พี่น้องครับ โอเคครับ ล้อมวงไปต่อเออเขาท่าดีเหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวกลับมาสู่การแสดง หนุ่มๆครับ